SkyNaniFanomenon Fancon Day Two โอ้โห โอ้นี่ smoke หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้านะครับ มองเห็นหน้าเลย
โอเค สวัสดีผู้ชมที่ดูทาง live stream ผ่านที่บ้านด้วยนะครับ
Live streaming ครับผม
ครับผม
อ่ะ
อ่ะ
จิบน้ำหน่อยครับ
โอ้ยขอจิบด้วยครับ
น้ำครับ
เดี๋ยวผมพูดก็ได้ ให้คุณจิบไปก่อนเดี๋ยวสลับกันแบ่งกัน คือวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ไหนใครมาดูวันนี้เป็นวันที่สองได้บ้าง โอ้ยหมดเลยแล้วรู้หมดเลยจะโชว์ไง
งั้นคนเดิมหมดเลย
ก็ถ้าใครที่พาเพื่อนสนิทมานะครับ ก็อย่าเพิ่งไปบอกเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อุบไว้ก่อน
อืมอย่าเปิดโซเชียลอย่าเพิ่งเปิดโซเชียลนะครับวันนี้
ใช่ ใช่แบ่งให้พวกผมโชว์ก่อนนะครับ
ถูกแล้วถูกแล้วเขาแปะป้ายชื่อนี่สกายนู่นนั่นนี่ครับ อ่ะ อ่ะให้คุณอานิพักจิบน้ำสักครู่นะครับ วันนี้ใครมาซ้ำอีกวันไม่ต้องห่วงนะครับ เรา จะมีความเซอร์ไพรส์ใน รูปแบบใหม่ เล็กน้อย
เล็กน้อย
ถึงปานกลาง
ใจเย็นๆนะ
นะครับ
โอเคครับ
วันนี้อ่ะวันนี้ก็นอนน้อยแต่นอนนะนะ
ใช่เราตื่นเต้นไงเมื่อวานสนุกมากเมื่อวานสนุกมากพวกผมยังคุยกับสกายเลยว่าไม่ไม่เหนื่อยเลยอะ
ใช่ ใช่ คือตอนแรกพวกเราคุยกันว่าแบบเอ้ยคิดว่าโอ้โหทำ benefit คิดว่าจะเหนื่อยจะแบบยมเอาปรากฏกลับบ้านไปดีด
สรุปว่า ดีดมากแล้วพากันไม่นอนกันสองคนอะดีดกันทั้งคู่อะครับ
กว่าจะได้นอนก็ตีสามอย่างเงี้ย
สามเลย
ใช่
ใช่
แล้วตอนแรกมาตื่นมาวันนี้ก็ นึกว่าจะแบบง่วงๆแต่ปรากฏก็
ใช่ ก็นิดนึง
ก็ก็นิดนึงอันนี้ก็พูดความจริงแต่ว่าพอใกล้ขึ้นแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็
มาละมาละขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
มาละดีดละ
วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ทำให้เกิดวันที่สองเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคคุณสกาย
ครับวันนี้เรา จะมีอะไรให้ทุกคนได้เห็นบ้างครับคุณนานิ
เอ้ย ไหลไหลสิงกันไหลสิง
อ่ะ
อ่าไหนใครมีไหลสิงบ้างครับ โอ้สีแดงทุกคนเลยอ่ะอ้าวไม่มีสีเหลืองเลยอ่ะ
ครับ
แย่จัง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเขา control จากข้างหลัง
โอเคอ๋อสีเหลืองแล้วขอบคุณครับก็โหเยอะมากสวยเลยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะครับก็ขอรบกวนช่วยกันยกมือขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะปวดแขนนิดนึงแต่ว่ามันจะสนุกไปด้วยกันขอรบกวนด้วยนะครับผมจะได้เห็นความสวยงามเนาะ
แต่มีเยอะนะวันนี้มี live sync มาเยอะมาก
เยอะเยอะมากเยอะมาก
ครับ
โอเค
แต่ว่าก่อนจะไปดูความพิเศษนะครับ เมื่อวาน เคลียร์ใจไปแล้วเรื่องหนึ่ง
คุณมีอีกเรื่องเหรอเนี่ย
เรื่องเยอะเลย
อันนี้คุณมีอีกเรื่องเหรอโอ้ตายแล้วผมไม่เกี่ยวนะ
อยู่มาอยู่ในวงการมาสิบกว่าปีไม่เคยเรื่องเยอะเท่าปีนี้มาก่อน โอ้ อ่ะขอเคลียร์ใจนะกับคอนเทนต์ที่ว่า ไม่มีใคร เอาสกายลงได้ นอกจากงานนี้ อันนี้คอนเสิร์ตหรือข่าวใส่ไข่เนี่ยขอโทษที อ่ะไปชม วี ที อาร์ ซะหน่อยอ่ะผมพูดแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า
ทุ่มเทในการเถียงไม่เคยยอมแพ้ใครเถียงเก่งเอาชนะเก่ง
ไม่ได้เถียงเก่งเลยมันคือการใช้ตรรกะและเหตุผล
ผมไปเรียนอีกสถาบันหนึ่งตัวเซนเรียนสถาบันเอ้ยอย่าเพิ่งเล่น เฮ้ย ตัว ไม่เอา
ผมคือส้มจี๊ด
คุณเปลี่ยนเลยคุณเปลี่ยน โอเคครับ
ชินลูกรักพี่
ไม่ได้ลูกรักเขาโทรหามึงแล้วเขาเขาโทรในกลุ่มแล้วแต่มึงไม่รับไง
เอาเหรอ
เออ
อ๋อของกูกูผิดเอง
เซนอะไม่ตั้งใจนะ ห้ามเถียงครับ
ครับ
คุณ
สโนน้อยเรือนงาม
สโนน้อยเรือนงาม
สงสารเขา คือผมว่าเพื่อนรู้ใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติครับแต่ว่าการที่เราจะเลื่อนสถานะขึ้นไปเป็นมากกว่าเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนที่รู้ใจพูดอะไรวะเนี่ย โอเคยอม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 ก็ได้ ทีมงานใจร้ายมากครับปิดด้วยภาพนี้เนี่ย อ่ะ
อ่ะ
แกล้งตายได้ไหม อ่ะไม่มีมีข้อแก้ตัวอยู่แล้วเสมอ
ว่ายังไงว่ายังไง
ครับคือผมอะ เอ็นดู แบบ ไม่ได้ยอมแบบว่า ทุกคนไม่ไม่มีใครสามารถเอาผมลงได้ยกเว้นนานี้คือแบบว่าเอ็นดูเขาด้วยความที่แบบ เอ๊ะ <laughs> ด้วยความที่เขา innocent ใช่ไหมล่ะแล้วเราก็แบบ เออเอ็นดูเขาพูดไม่ทันแล้วแบบถ้าแบบไปช็อตเขาอย่างเงี้ย มันก็ อ่ะก็ดูความรู้สึกเขาด้วยอย่างนี้
อ๋อ
อ่าเป็นช่องไฟให้เขาพูด ครับ
ขอบคุณมากครับ
ปกป้องนิดหน่อย ใช่ไหม
ครับ
ผมทำอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับ
อืมเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยคือผมอยู่ในวงการมาสิบกว่าปีแรกๆเนี่ยผมก็เป็นแบบนานี้ใครทำก็ตอนแรกก็โอ๊ยไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะลูกเนี่ยพอเติบโตมาปุ๊บ เข้าปีที่ห้าปีที่หก
อย่าบอกนะโตมาผมจะเป็นแบบคุณเหรอครับ ผมไม่ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ครูสกุลครับ
ดีดีดีแล้ว
อ้าวสกายจบวันนี้แล้วครับเชิญนานิโชว์คอนเสิร์ตเดียวต่อ
ยัง
ครับก็เนี่ยแหละก็เอ็นดูเขาครับก็
ขอบคุณมากครับ
อืมจะจะพยายาม เอ่อ protect ปกป้องเขาให้เติบโตมาเป็น ผู้ใหญ่ที่ดี
พูดโหแต่ทุกวันนี้ผมก็เอ็นดูคุณผมก็พยายามปกป้องคุณเหมือนกัน
ตอนไหนตอนไหน
ไม่รู้อะจำอยู่
เอ้า ดิจิตอลฟุตลองชีตเผยมา ครับ
เย้ครับ
อ่ะ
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 ก่อนจะไปฟังเพลงต่อไปอ่ะเหมือนเมื่อวานเลย
ครับ
ชุดไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่เลย
มันไม่คล่องตัวมันฟงมันเฟอร์แต่มันต้อง
จริงครับ
dance กระจายสนั่น
เอออ่ะ
ขอเปลี่ยนซะหน่อยนะ quick change ซะหน่อยนะครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนชุดนิดนึงนะครับ เมื่อวานก็เห็นแล้ว
เฮ้ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยชุดนี้
มาชุดพร้อมให้พวกเรามีแรงเอ้ยมีแรงเลย ไปฟังเพลงกันต่อเลยครับ
ไป let's go เฮ้ย